ครับผมตอนนี้ก็มาต่อกันที่ อี พี สอง นะฮะ วันนี้ผมนำรถไปให้ร้านแอร์เขาเช็คแล้วนะ ก็สรุปมาว่า เป็นที่ตู้แอร์รั่วตามที่คิดไว้ตอนแรกนะครับ เพราะว่า วันนี้เนี่ย เขาได้ทำการเอาเครื่อง เอาตัววัดที่เป็นวัดแรงดันน้ำยาแอร์นะครับ มาวัดแล้วก็สรุปว่ามันไม่มีน้ำยาอยู่ในระบบนะครับ ก็ ช่างเขาสันนิษฐานว่าเป็นที่ตู้แอร์รั่วจนน้ำยาหมดนะครับ พอน้ำยาหมดเนี่ย ตัว คอมเพรสเซอร์แอร์ตัวนี้นะครับ มันจะตัดการทำงาน เพราะว่าไม่ว่าเราจะเปิด แอร์ที่ความเย็นสักเท่าไหร่ เปิดน้ำยาแอร์ เปิด เอ ซี เท่าไหร่เนี่ย มันก็จะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่ามันไม่มีน้ำยาอยู่ในระบบนั่นเอง นะครับ ก็ จึงทำให้ตัวพัดลมแอร์เนี่ยไม่ไม่หมุนไปด้วยนะครับ ก็เป็นเป็นส่วนที่พ่วง พ่วง มาจากน้ำยาแอร์หมดเหมือนกันนะครับ ก็ลำดับต่อไปก็เป็นการ หาซื้อ ตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์ของ Denso ผมต้องการใช้ของแท้ Denso นะครับ เพราะว่าถามที่ที่ร้านแล้วเขาก็ยืนยันคำเดิมว่าที่ร้านเนี่ยไม่มีไม่มีของแท้นะครับ ก็ถ้าถ้าอยากได้ของแท้ก็ให้ซื้อมาแล้วก็มาทำที่ร้านนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปหาซื้อตู้แอร์ Denso แท้นะครับ แล้วก็มาใช้พวกอุปกรณ์พวก dryer พวกวาล์วต่างๆของที่ร้านนะครับ โดยที่ผมนะซื้อตู้แอร์ไปเองไปให้ช่างเขาเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปตามหาตู้แอร์กันนะว่า ราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองเปิดดูในเน็ตก่อนนะว่าถ้ามีในเน็ตก็จะสะดวกคือ ด้วยความที่ตอนนี้ผมอยู่ระนองก็หาซื้อยากนะ ถ้าในเน็ตมีก็จะสะดวกนิดนึง แต่ถ้าไม่มีก็ต้องไปหาตามร้าน หรือไม่ก็ต้องฝากพี่ที่อยู่กรุงเทพซื้อให้แล้วก็ส่งมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็หลักๆนะครับเบื้องต้น ถ้า แอร์ไม่เย็นนะผมแนะนำให้เช็คตัว น้ำยาแอร์ก่อนนะครับ มันจะมีตัววาล์วที่ไว้เช็คนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะ อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็ไปที่ร้านแอร์นะเขาก็จะมีตัวเช็คแรงดันน้ำยาแอร์นะครับ ก็จะสะดวกนะ ไม่ต้องมา วิเคราะห์คลำๆเองเหมือนผมนะ ผมก็วิเคราะห์ด้วยตัวเองก็คืออยากรู้นะว่าที่สิ่งที่เราวิเคราะห์เนี่ยมันเป็นยังไงก็ลองวิเคราะห์ดู แล้ววันนี้ก็ได้ไป ไขคำตอบไขปริศนานะหาคำตอบก็คือได้ค้นพบแล้วว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์เนี่ยก็เป็นไปตามที่ช่างวิเคราะห์คิดคิดเหมือนกัน เพราะว่าผมรู้ว่ารถผมเนี่ยเคยล้างตู้มาแล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็ครั้งก่อนหน้านั้นเนี่ยร้านแอร์ก็บอกแล้วว่า อ่าไม่เกินสองปีเดี๋ยวตู้ก็รั่วต้องมาเปลี่ยนตู้นะครับ แล้วก็ผมก็ใช้มาประมาณสามปี ก็เกินมาปีหนึ่งนะประมาณสามปี ก็บัดนี้ ตู้รั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามที่ช่างเคยพูดไว้นะ ต่อมาก็อยู่ที่ขั้นตอนการหาตู้นะ ก็เดี๋ยวไปหาตู้กัน ช่างบอกว่าประมาณไม่เกิน สามพัน บาทนะ ของเดนโซ่แท้นะ ของแท้ย้ำว่าเป็นของแท้นะครับ ไม่เกิน สามพัน บาท เขาเคยซื้อแต่ ตอนนี้ไม่มีร้านไหนนำมาขายนะครับ ที่ที่ที่ระนองนะครับ ก็ให้ผมไปหาเอาเอง โอเค ไม่มีปัญหา ก็อาจจะใช้เวลาหน่อย ก็รถคันนี้ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจอดเก็บไว้เลย แล้วก็เดี๋ยวได้ตู้แอร์มา แล้วก็มาดูกันนะว่านอกจากตู้รั่วแล้วยังมีจุดอื่นอีกหรือเปล่า เบื้องต้นคือตู้รั่วนะครับ ผมกลัวอย่างหนึ่งนะ กลัวว่าพอตู้รั่วแล้วเนี่ย มันจะทำให้ตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ตัวคอมแอร์เนี่ยมีปัญหา เพราะว่ามันก่อนที่มันจะตัดการทำงานนะผมไม่แน่ใจว่าคอมมันน็อกไปเลยหรือเปล่านะครับ ถ้าคอมมันน็อกไปเลยนะผมก็ต้องเสียเงินอีกประมาณ สองถึงสามพัน บาท ซื้อคอมมือสองเชียงกง อันนั้นก็เดี๋ยวอยู่ในขั้นตอนต่อไปค่อยวิเคราะห์กันต่อนะครับ ถ้าเปลี่ยนตู้แล้วแอร์เย็นปกติหาย โอเค คอมไม่มีปัญหา ทุกอย่างกลับมาใช้งานได้ปกติ อันนั้นก็จบนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนตู้แล้ว ยังมีปัญหาแอร์ไม่เย็น คอมไม่ทำงาน อันนี้ก็เดี๋ยวต้องเช็คกันอีกทีนึงว่าเป็นที่อะไรต่อไปนะครับ โอเค คลิปนี้ อี พี สอง จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ